Skin ไหนสวยวะ อืม
กินไหนสวย
ถ้ากินโจรสลัดน่าจะสวยสุด
skin โมสโปโลสิตเนี่ย
คืออะไรวะ
คิดดีๆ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 
<laughs>
ตัวตัว อาร์ ดี เซนเตอร์กับยูโร
อะไรริปเปอร์ดิลิปเปอร์คืออะไร
อะไรริปเปอร์นะ
ไม่รู้เมื่อกี้เขาพูดอะไร
อยู่เหี้ยอะไร
ไอ้ด่าเฮียอะไรวะน่ะ
เป็นไรไรฮาร์ดเป็นไร
เสียงมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เสียงไรฮาร์ดกูยังไม่ได้
เสียงอะไรฮะ
อะไร
พี่พี่พี่อยู่แล้วแหละ
พูดเลย อุ้ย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 
เราน่าทำแบบ Overwatch League ได้นะแบบคน subscribe เราจะดูหน้าจอของอะไรใครก็ได้
อืมทำยังไงล่ะนะ
ว่าเข้ามาสเปคในเกมง่ายกว่า
ใช่ add เพื่อนมาสเปคในเกมดีกว่า
<laughs>
stun มาอ่ะ stun มาเลยลูก stun มา
อยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ้ยฮิวหน่อย
สวัสดีครับคุณปา ต้องไปแล้วล่ะจริง
ปลาอะไร เอาดิครับอ่ะ ซ้ายบนมีใครเออ ยืนหล่อเลยมันเป็นหล่อยืนหล่ออยู่ข้างบน
เอาบอยละไลเกอร์มึงอ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่
เอจีกายไง You gonna burn
ใครไปรู้วะทำไมกูไม่รู้วะ
นะไม่ทำงานไง
ถูกต้อง
ไม่ทำงานเลยเหรอ
อุ้ย <laughs> นี่ไงล่ะมนุษย์องตองไม่ล่ะไอ้สัตว์
มันตกลงมนุษย์อองตองแปลว่า น่ารัก
นุ่น มนุษย์องตวนไง
อองตวน อย่างผู้ชาย
ก็ได้
อองตวนมันเป็นชื่อผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทางขวาทางขวาเทียบเลย
เอ้ยทางซ้ายสองตัวจะตายแล้วแก
เรียบร้อย
เออ
บิจิตตายยังอ่ะ
เออ
ยังยังโดนแฮ็กด้วยเนี่ย
วิจิตรคืออะไร
เอาหลับยังไงล่ะไงเอาตีหวดดิหวดหวดมันเอา
บริจิตตการตา
มะพร้าวน้ำหอม
<laughs>
เฮ้ยป้อมเหรอมีป้อมมีป้อมด้วยเหรอ
ป้อมเรา
ข้างบนมีป้อม
ป้อมเขาก็มี
มันอยากเล่นแบบมึงบ้าง
เออเห็นกูเล่นแล้วเฟี้ยวไง
เอ้ยเหี้ย เออเออไหลมาไหลมาเทมา
เออโดดไม่ขึ้น
เฮ้ยโอ้โหวิจิตรจะตายแล้ววิจิตร
แล้วป้อมอยู่ไหนวะ วางป้อมไว้ไหนวะเนี่ย ป้อมอยู่นี่
เอ๊แม็กครี
มันมีป้อมอยู่ตรงนี้นะ
เออมาดูน้องตองไปดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จังอยู่ในห้อง
ไอไอทอบยอนอยู่ตรงนู้น
เห็นละ
ไม่เกี่ยวกับกูนะไอกับโอ
ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกู
เอ็กซ์พีเรียนช้าไป
<laughs> มีเรียนเพื่ออะไร
ไม่ไหนไม่รู้จริง
คิดว่าคิดว่าเป็นชุบเมอร์ซี่จะชุบกูขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
เกนแฮกเกนแฮกเกนแฮก
นั่นไงเกนจิอีกทีนึง
ตายแล้วเก็บงานเก็บงานตอกตอก
มายิงก็ไม่โดนเลย
เอาไหมเออให้พระเก็บไอ้สัตว์
เออ มีบาสเตียนอยู่ลึกๆข้างในนู้นน่ะ
อ๋อยิงฟรีจากข้างบนไอ้จาง
จังยิงยังไงวะ
จางยิงฟรีจากข้างบนนะ
อุ้ยเฮียพ่อมึงตาย
จังแกดอยู่ข้างหลังลูก
ไม่ใช่ข้างหลังอะแม่งโดดมันลงหัวกูเลย
โอ้ยฮันโซข้างบนด้วย
เอาดิเอาดิเด็กเนี่ย
<coughs>
นี่อะไร อาคันโนสวยชื่ออะไรนะ
ไข่
<laughs> อันโตไง
อาคาโนะ อะไรวะ อาคาโนะไอสึอาคาโนะไอสึ อาคาโนะไอสึโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ป้อมแม่ง
มัดเตียนเหรอ
เออ ยืนอยู่ตรงรถเออตายซะ
มันเคโอเคตรงไหนวะ
ไม่ไปแล้ว
ยิงไม่โดนไอ้
จะฆ่ากูไม่ได้เด็กง่ายๆหรอกจังแรดจ้า
ไอ้กบนี่ก็สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาอย่างเงี้ยเออตายเพราะป้อมไป
<laughs> ฮันโซหน่อยฮันโซข้างหลัง
เมื่อกี้จะต้องฆ่าดิฉันแน่นอน
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยจังอือจังขวาผมดันเข้าไปเลยได้ไหมได้ได้หรือเปล่า เออ อาริกาโต
สามเขาทั้งนั้น
อาริกาโต
ได้ได้ไงวะ
เจ็ดจบ
มันเคยไม่ได้ด้วยเหรอ
เคยตามเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยโอ้โหช็อตเมื่อกี้นี่ถือว่าเท่ดีนะ โอ้ easy อ่ะ
นี่
ต่อยดิ
หมดใหม่
หมดใหม่หมด